สวัสดีครับผม4ีสวั์นะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ถ่ายละครบ่อยครับก็ต้องหาตัวช่วยมาหน่อยครับวันนี้ผมจะบอกทุกท่านให้มาทําความรู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่ใหม่นะครับที่จะทําให้คุณนั้นกลับมาสุขภาพดีแม้ว่าคุณจะนอนน้อยแค่ไหนก็ตามวิธีการใช้ง่ายมากเลยครับเพียงแค่หยดเอโดซี่ลงไปในน้ําเปล่า 4-5ถึงหยดและดื่มน้ำที่คุณหยดแอดูซี่ลงไปนั้น3-4ถึงครั้งต่อวันนะครับมันก็จะทำให้คุณนั้นกลับมาเฟรชและสุขภาพดีได้เหมือนเดิมเพราะเป็นการเติมออกซิเจนและแร่ธาตุต่างๆลงในน้ำดื่มของคุณมันก็ช่วยทำให้ร่างกายของคุณนั้นสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้ไง่ายมากยิ่งขึ้นมันก็จะทำให้คุณนั้นกลับมาสุขภาพดีดได้มากขึ้นแน่นอนครับและที่สำคัญคุ้มค่ามากครับ1ขวดนั้นหยดได้ถึง400ร้หยดด้วยกันเพราะฉะนั้นคุ้ม เพราะขึ้นทะเบียนอยอยและอยู่คู่คนไทยมายาวนานถึง14ปีและมีขายทั้งในและต่างประเทศเพราะฉะนั้นนะครับแพ็กเกจใหม่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากสุขภาพดีเหมือนผมอย่าลืมนะครับหาเอโดซีมาใช้กันนะครับ